สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับผมมีมาด้วยกันสามเล่มนะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสามเล่มเลยนะครับ เป็นของวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับสองเล่มแล้วก็ วัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลหนึ่งเล่มนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็ติดต่อติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ที่เบอร์นะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ มาชมเล่มแรกนะครับ เล่มแรกด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ นี่นะครับ ทำจากไม้พยูงนะครับทั้งดาบทั้งด้ามแล้วก็ฝักนะครับ นี่นะครับดูความแห้งของเขานะครับ แห้งแบบธรรมชาตินะครับรอยแตกของเขานะครับ ความสวยงามอยู่ที่นี่นะครับ สีไม้พยูงนะครับถึงจะผ่านการเวลามา หลายสิบปีนะครับแปดสิบเก้าสิบปีร่วมร้อยปี นะครับก็ยัง สีของเขาก็ยังเด่นชัดนะครับคุณสมบัติของไม้พยูงนะครับ นี่ครับของเขาจะเงาวาวๆเลยนะครับ ยิ่งถ้า เราดูแลรักษาดีๆนะครับ ได้ลงน้ำมันลงสแลกขัดไว้ตลอดนะครับโอ้สีเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม เช่นเล่มนี้นะครับ นะครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ นะครับเหล็กดำทำจากเหล็กดำนะครับ ส่วนแหมรัดฝักนี่นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ รัดด้วยทองเหลืองนะครับ สีทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับจนเก่าคล่ำคล้าแล้วนะครับ นะครับแต่สังเกตดูสีไม้พยูงนะครับยังจำนะครับ จัดว่าสวยงามนะครับผม นี่นะครับเรามาชมข้างในกันนะครับ เห็นไหมครับแห้งนะครับแห้งแบบธรรมชาติ มีน้ำหนักเบานะครับ ส่วนใบมีดนะครับความยาวของใบมีดนะครับ นี่ครับ ยาว ห้านิ้วครึ่งนะครับ เกือบหกนิ้วนะครับนี่นะครับขึ้นมาอีกเซนหนึ่งนะครับ เป็นลายนาคเกี้ยวนะครับผม นาคสมพงษ์นะครับ เป็นงานศิลป์ ฝีมือของช่างสอนนะครับผมนี่นะครับ ตอกอักขระได้สวยงามนะครับผม รอยตอกนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับผม นาค สวยงามครับอ่อนช้อยนะครับ นาคเกี้ยวนะครับหรือว่านาคสมพงษ์นะครับ นี่นะครับ ความหมายของนาคสมพงษ์ก็คือรักใคร่กลมเกลียวนะครับผม นะครับมีไว้ติดบ้าน นะครับ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เห็นไหมครับสันมีดหนานะครับ ดูคลั่งนะครับ ข้างกันแน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับสังเกตดูข้างนะครับจะ balance กันทุกอย่างเลยนะครับ สังเกตดูไม้ สีเหล็กนะครับเหล็กรัดด้าม แล้วก็มาดูคลั่งนะครับ นี่นะครับ มันจะ balance กันนะครับทุกอย่างจะ balance กันครับดูแล้วสบายตาสบายใจนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผม ด้านนี้ตอกนะครับนะโมพุทธยะนะครับ อักขระพระคาถาชัดเจนนะครับผมตอกได้ลึกตอกได้สวยงามนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นะครับลายนาคเกี้ยวนะครับผม มาชมเล่มที่สองนะครับ เล่มนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยยาวขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วเลยนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ครับ ทำเป็นจากไม้พยุงเช่นกันนะครับ ท่านสังเกตนะครับ สีไม้พยุงเล่มนี้จะออก คล้ำหน่อยนะครับ แต่ความสวยงามเด่นชัดนะครับ นี่นะครับดูการแห้งการยุบตัวของไม้นะครับเป็นมีดยุคเดียวกันนะครับ กันรัด ด้ามตรงนี้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับเล่มนี้นะครับ รัดด้วยทองเหลืองนะครับรัดด้ามแล้วก็ แหมรัดฝักเป็นทองเหลืองเช่นกันนะครับ นี่นะครับดูความเก่าของทองเหลืองนะครับความกล้ำกล้าของเขานะครับ ดูการยุบการแห้งของไม้นะครับเห็นไหมครับ แห้งแบบธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ ก็ผ่านการใช้งานมานะครับเจ้าของเดิมท่านก็ใช้งานมาพก ไว้บนหิ้งพระอย่างเงี้ยนะครับออกเดินทางไปไหนที่แบบว่าเสี่ยงอันตรายไกลๆเนี่ยท่านก็จะติดตัวไปนะครับ นี่ครับดู ที่จริงไม้นี่หนานะครับแต่เพราะความแห้งของเขา ไม้แห้งสนิทมีความน้ำหนักเบานะครับ เล่มนี้เป็นลายน่องสิงนะครับผม ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่เจ็ดนิ้วเลยนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับดูสังเกตดูรอยตอกนะครับ ตอกด้วยสิ่วนะครับ ใช้มือฝีมือนะครับ ร่องเลือดลึกนะครับ เห็นไหมครับร่องเลือด จะเป็นคลื่นๆนะครับเพราะใช้ สิ่วตอกนะครับ นี่ครับรอยกระดูกงูก็สวยงามนะครับสังเกตดูใบมีดนะครับ นี่นะครับ สังเกตมีดนะใบมีดนะครับของเขา เนี่ยครับผ่าน จุดผสมนะครับตั้งแต่เหล็กมีเหล็กอาถรรพ์เหล็กพุทธคุณต่างๆนะครับที่เอามาหล่อหลอม นะครับมาเป็นใบมีดนะครับ นี่ครับ เป็นงานของช่างฉิมนะครับนี่นะครับตอกได้สวยงามนะครับผม สันมีดเล่มนี้ก็หนานะครับ นี่นะครับดูคลั่งนะครับ แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับสันมีดหนานะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับเห็นไหม จะตอกได้สวยงามนะครับ คราบไข่ธรรมชาตินะครับ นี่นะครับทุกอย่างจะ balance กันนะครับผม เห็นไหมครับดูง่ายสบายตานะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับผม มาชมเล่มที่สามนะครับเล่มนี้นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับเป็น ของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อลุ่งนะครับเล่มนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับเล่มนี้ ที่จริงแล้วนะครับมีดเล่มนี้ที่เจ้าของเดิมท่านเล่ามานะครับ ที่จริงแล้วไม่มีนะครับ ไม่มีตัวรัดนะครับฝักเขา เจ้าของเดิมท่าน เพื่อความ ให้อยู่นาน คงทนนะครับท่านก็เลย ได้จัดถักเอาไหวมารัดเพิ่มเติมนะครับที่จริงไม่ได้ชำรุดนะครับ ฝักนี้ไม่ชำรุดนะครับ ท่านเอามารัดให้เพื่อความแข็งแรงความคงทนแล้วก็เวลาจับจะไม่ลื่นนะครับเนี่ยนะครับเวลากำเวลาจับเวลาถือไปไหนนะครับ จะไม่ลื่นนะครับผม จะไม่ลื่น ไม้เป็นไม้พยุงเช่นกันนะครับเล่มนี้นะครับ นะครับ ขออภัยนะครับมีดเล่มนี้น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับผม มาดูใบนะครับใบมีดนะครับความยาวของใบมีดนะครับ ครับอยู่เจ็ดนิ้วนิดๆนะครับผม นี่ครับมาดูความเก่าความคล่ำคล้าของมีดนะครับใบมีด ดูเหล็กนะครับ เห็นไหมครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ มีดเล่มนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับมีแต่คราบไคลธรรมชาติจับนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับธรรมชาติของเขานะครับเนี่ยนะครับ เสมาเปลวเพลิงนะครับสังเกตดูคลั่งนะครับ สันมีดหนานะครับผม ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ นี่นะครับตอกได้สวยงามนะครับ สันมีดนะครับ เอกลักษณ์ของ มีดหลวงพ่อลุ่งเลยนะครับผม นี่นะครับ ข้างแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ ตอกได้ละเอียดสวยงามนะครับผมเล่มนี้ ครับท่านใดสนใจนะครับ ก็อย่าลืมมาโทรสอบถามได้นะครับ ติดต่อมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ แอดไลน์ได้นะครับ เบอร์เดียวกันนี้นะครับ ครับผม ท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับผมกับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ